ใครกำลังมองหารถ 7 ที่นั่งนะครับ ที่มีสไตล์เป็นของตัวเองนะผมเป็นเอกลักษณ์นะนี่คือ Honda Crossroad ปี 07.09 ตัว RT3 แล้วนะนำเข้าแบบ 32 ออปชั่นเต็มนะครับ เปิดมาในราคาแค่ 559,000 บาท ขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณี ไม่มีเวลามาโอนเงินมาเต็มจำนวน เรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงห้องนอนกันเลยทีเดียวนะฮะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 099 456 2455 อยากจะดูรูปรถเพิ่มเติม แอดไลน์มาที่ ID Line @aod456 ตัว Honda Crossroad นะครับ 7 ที่นั่งนะ เป็นรถสไตล์ SUV นะครับ ล้อแม็กขอบ 17 ยางเบิกใหม่ 4 เส้นนะครับ ใช้งานยาวๆ ภาษี 69กู๊ดคาร์รถซิ่งจัดให้นะผมรถสีบรอนซ์เงินนะ เวเทอร์การ์ดตรงรุ่นเลยนะฮะ สวยๆเลยหลังคา moonroof เป็นรถสไตล์ 7 ที่นั่งที่แบบว่าทรงมินิมินินะฮะ หาที่จอดง่าย ขึ้นลงง่ายนี่ตัวนี้ครับนี่ Crossroad ระบบไฟใช้งานได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเบาะแถว 2 นะฮะ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะ นี่เบาะแถว 3 นะครับเบาะแถว 3ภายในเป็นเบาะครีมนะผมเบาะหนังสีครีมพวงมาลัยแอร์แบ็กระบบเบรก ABS นะฮะจอ Android ครบเกียร์ออโต้ใครสนใจโทรได้เลย 099 456 2455 นะผมชักช้าไม่ได้การนะ คิดนานเพื่อนเขาไปขับกันหมดแล้วนะ